สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับแมปชื่อว่าความท้าทายแห่งการโกหกใน Roblox วันนี้เราอยู่กับ
เลสเตอร์เกมเมอร์ครับ นี่เราก็จะมาเล่น X กับพี่บาสนั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เราเล่นแบบ Roblox ที่แบบในกระแส TikTok เยอะมากคนเล่นเยอะมากคนโคตรปั่น นั่นแหละซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นในรูปแบบของเกมใน Roblox นั่นเองครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
อย่างนั้นไปเริ่มเกมกันดีกว่าว่าใครชนะหรือแพ้
กด
มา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 
E ไป
E ครับ E
มา
มาครับ
เล่นไง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นไง
เล่นมั่วๆไปก่อนเลย
อ่า
อ่า
ของ
มา
ผมไม่ต้องบอกพี่รู้ใช่ไหมว่ามันเล่นยังไงอ่ะอ่า
รู้แล้วครับรู้
ของ ของผมแบบเบสิกเลย
มา อ่ะมา ในชีวิตประจำวันนะอ่ะ
อะไรวะ
<laughs> แล้วก็อะไรวะเอ่อ
พี่ใช้พี่ใช้ไฟฉายเดินเหรอ
อ่ะ <laughs> มา
เฮ้ยของพี่เป็นไรวะ
เป็นไรอ่ะ
แป๊บนึงพี่ <chuckles> เฮ้ยของพี่เป็นไรวะแท่งๆอะไรวะ
ไม่บอกไม่บอก
อืมอ๋อไม่ให้ทำอะไรต่อเนี่ยไม่มีไม่มีอะไรแค่กดเลย
อ่า
อ่านี่คือเสียงของ
โอ้โหเสียงดังขนาดนี้ขวดน้ำหรือเปล่า
เสียงของผมนะ ใช่หรอ อืม <chuckles>
เสียงโคตรดัง
ครับรูปแบบเกมก็ประมาณนี้นะครับ ของผม
มาเสียงเปิดเสียงเปิด
ผมว่าผมเข้าใจพี่
เออรู้แหละอะไรขวดน้ำ
อะไรอะอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะใช่ป่าวะ
อะไรอะไร มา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 
อะไรวะ
เปิดเปิด เปิดใช้อะ
อะไรวะ
อะไรอะ เอ๊ะ
อะไรดี
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยของผมผมน่าจะเดานะ
อ่ะ
ไม่รู้ว่ะอะไรวะ
อ่ะเดาขวดน้ำ
ไม่ ไม่รู้ <chuckles> ของพี่เป็นไรวะ อ่ะผมเดาอ่ะอันนี้แล้วกัน ไม่รู้ <chuckles> โอ้ย
จริงด้วยขวดน้ำ
ว่ามันก็เป็น โอ้โหเย็ด ว่าแล้วก็เป็นนี่
บอกแล้วตอนเช้า
อ่ะรูปแบบเกมก็เป็น
สองรอบสองครับรอบสอง
อ่า
มาครับสาม
มาละ อันนี้แบบ ของผมแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรดี
เอ
ทุกคนต้องมีอะเอออะ
อ่ะ มา ทุกคนต้องมีตอนไปร้านสะดวกซื้อ ที่เขาจะทอนตังมา
<chuckles> ง่ายเกิน
อ่ะ
ใช่หรือเปล่า
เอ๋
โอ้โฮ ชัดเจน
เอ๋
ผมยังไม่โหลด
มามามา
ผมยังไม่โหลดเลยเนี่ย
เปิด
มีเสียงไหมเห็นได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยิน
โอ้ของพี่แบบ
พี่ไม่ได้ยิน
แบบง่ายๆอะ ใช่ไงเพราะว่า มันจะตามหลักเป็นความเป็นจริงอะพี่
อ่ะ โอ้โห
เนี่ย พอเดาได้
รู้แล้วรู้แล้วอะไร
อะไรอืมพี่
อ่ะ อุ๊ย
เนาะ ของพี่แบบผม easy easy เลยอะ
รู้เลยรู้เลย
ถ้าไม่ใช่นะแบบ
รู้เลยรู้เลย
เป็น Buffalo อะ
ใช่ไหมใช่ปากกา รู้เลย น้องตอบอะไร มิกตอบอะไร
อ่ะรอบที่สามต่อนะ
มารอบสามครับรอบสาม
พี่ พี่ชนะสองรอบแล้ว
ใช่พี่ชนะสองรอบแล้ว มามามา
ผมเอาดีกว่า
เอ
เรียกได้ว่าของสิ่งนี้ดูแลสุขภาพ
มาที่เขาชอบเล่นตอน
แบบ อ๋อ
มีงานอะ อ่ะ
อ๋อ
ที่ชอบมี
ใช่เปล่าวะเดี๋ยวโดนเหลี่ยม
โอ้โห อย่างใหญ่ มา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 เปิดเปิด
ของพี่
ไม่มีไม่มี เปิดไม่มีว่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อะไรย่อ
โอ้โหรู้เลยอันนี้รู้เลยเสียงตึ๊กนิดเดียวรู้เลย
ใช่ ใช่เปล่า อืม ขอร้องเถอะ
อือหืออันนี้รู้
ขอให้
รู้เลยรู้เลย
อะไรวะของพี่
มา
ผมเดาถูกแล้ว ไม่ใช่ นะแบบ
ลูกบาส
เอ้ยถูกแล้ว
ลูกบาสจริง
อ้าย พี่ทายถูกไหม
พี่ก็ทายถูกลูกบาส
อ้าว easy เกิน ถ้า
Final ว่าใครจะชนะครับรอบนี้
ไม่ต้องเดาไม่ต้องเดา
<laughs> ไม่ต้องเดา ไม่ต้องเดา
ไอ
มา
อันนี้ผมว่าพี่น่าจะเดาถูกเปลี่ยนผมเหลี่ยม เรื่องเดิม
เอ๊ะ
เอา
กระป๋องน้ำ
เฮ้ยผมพี่แบบ รอบนี้เสียงแทบไม่มี
อู้หู รู้แล้วอะไรเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมีก๊อบแก๊บ รู้เลยก๊อบแก๊บ
เชฟ เฮ้ย ของพี่เป็นอะไรสักอย่าง
เนี่ยก๊อบแก๊บขนม
ที่มันแบบนี้
เล เปิดเปิด เนี่ยใช่เลย
easy เกินใช่ไหม ผมรู้ละของพี่นะแบบ
มามา คือ
พี่ อยู่ไหม
อยู่
เออของผม ไม่รู้จริงๆว่ะอะไรวะ
พี่รู้เลยว่า
เอานี้
ของมิกอะไรอ่ะ นั่นไง
ผมไม่ถูก
พี่บอกแล้ว
โคตรถูกครับ จะรั่วเลย
มิกตอบอะไรมิกตอบอะไร
เรียบร้อยครับ รอบ ท้ายก็แพ้พี่เขาเหมือนเดิมนะครับไม่รอดจริงๆนะครับพี่บาสคนนี้
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะสนุกกันพอสมควรนะครับพี่บาสแกก็เก่งตั้งนะครับ
ใช่ครับ
ของ ของแบบนี้มันน้อยเกินเนาะผมว่าใช่ไหม
มัน ใช่มันน้อยเกินมันต้องแบบมี jump scare ด้วยมันค่อยแบบดีกว่านี้
กะ กะเอาตายอ่ะ
ใช่ก็เอา
พี่กะเอา โอเค ฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับและกด ทั้งสองช่องของพวกเราเลยนะครับผมนะ
ใช่ครับ
โอเค ไว้เจอคลิปใหม่เอ้ย ปาก ลิ้นพันหมดละโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนก็สวัสดีครับ
ใช่ครับบ๊ายบายครับ
ไปพี่